ไป หมดคู่นี้ต่อไปเป็น fighting แล้วนะครับ
เอาปันปันลุก
ปานใจเย็น
balance ดีๆ balance ดีๆ combat base ปัน combat base
มีซ้ายออกมามีซ้ายออกมามีซ้ายออกมาปันไล่
ไล่หาคิบุระ
เคลียร์คลิปที่ท้องก่อนปันสองมือเคลียร์มือหนึ่งเปิดศอก
ยืดยืดหัวยืดขึ้นหัว
ปันยกสะโพกด้วย triangle triangle เอาเข่าเข้ามา
ตามไปตามไปตามไปรีกัดไปรีกัดไปปันปันโคราชตะลิดีๆปันปัน
ปันวนกลับมาถีบสะโพกถีบสะโพกสวิต
รอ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 ค่อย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 ไม่ต้องรีบปันปันไม่ต้องรีบ
คอนเฟสไป คอนเฟสไป
เอาสูงสูงเอาสูงสูง
ตายศอกตายศอกขึ้นมาเสร็จแล้ว
เอาศอกขึ้นเอาศอกขึ้นอย่าให้เขาเอาศอกลง
อ่ะทับแขนไปทับแขนไป เอาเข่าทับแขนไป
ค่อยค่อยค่อยๆล้วงแขนไว้นะ balance ไว้นะ balance ไว้นะล้วงแขน
balance ไว้ balance ไว้ balance ไว้
ค่อยค่อยๆล้วงแขนดันแขนเขาขึ้นมาปันดันศอก
แขนขึ้น
เอามาเอา
แขนขึ้น
แขนขึ้นอยู่ข้างบนไว้นะปันปันอยู่ข้างบนไว้ก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆ
ใจเย็นเย็นใจเย็น
ใจเย็น
หันขวา หันขวา หันขวา
เอียงอีก
หันขวา อ่ะ
เอาไป
ฝั่งนี้เลย ฝั่งนี้เลย ข้ามมาฝั่งนี้เลย เอาแขนข้ามมาฝั่งนี้เลย แขนขวาข้ามมาฝั่งนี้เลย
เอาแขนข้ามตัวเขา
ปันหา armbar ก็ได้ หา armbar ก็ได้งั้นหมุนขวาใหม่ หมุนขวาใหม่
ปันหมุนใหม่หมุนอีกทางหนึงหมุนอีกทางหนึงหมุนอีกทางหนึงอย่าลุดเอาแขนข้ามตัวเขาเอาแขนข้าม
ข้ามมาฝั่งนู้นเลยข้ามมาฝั่งนู้นเลย เออรีบเข้ารีบเข้า
เอาไปอีกไปอีกไปเรื่อย
ไปเรื่อยไปเรื่อยหันดิหันดิ
ๆไปเรื่อยๆไปอีกปล่อยทำไม
armbar เนี่ยล้วงไว้ใต้แขนล้วงใต้แขน ใช่ใช่ใช่ลงมา
ไปอย่า
ชอยชอยหันไปฝั่งนู้น
หันไปฝั่งนู้นหันไปฝั่งนู้นหันไปฝั่งนู้น
ใช่ใช่ใช่หันมาไต่ chain wrap ไปปัน chain wrap ค่อยๆหา chain wrap ขึ้นไป คุมเมาไว้คุมเมาไว้ ไปหลังไปหลังไปหลัง
ปันปันไปหลังมือขวาล้วงคอ
หลังหลัง armbar ได้ armbar ได้ มือมือขวาเปลี่ยนมาเป็นใต้คอ
ยังโหดเก่งมาก เงยหน้า เงยหน้า หายใจไม่ออกเงยหน้า
คูโอเค
อะดึงเข้ามา close guard ดึงเข้ามา close guard
รถการโอ เค คิวลาไปมีปั๊บมา
พี่ปั๊บพี่ปั๊บพี่ปั๊บ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาคิวลาไว้จับคิวลาไว้จับคิวลาไว้ เอามือขวามือขวาจับที่ข้อมือ มือขวาจับที่ข้อมือนั่นแหละคิวลาไว้คิวลาไว้คิวลาไว้อะไรคิวลาไว้
จับข้อมือตัวเองจับข้อมือตัวเอง
คิวลาไว้โอเค ปันทีนี้ปันใจเย็นปันใจเย็นใจเย็นใจเย็น
จับให้แน่นจับให้แน่นจับให้แน่นปันจับให้แน่นก่อนจับจับข้อมือ
ปันเอา เอาขาล่าง
ปันปัน ปันปันกิบให้แน่น
ปันเดี๋ยวปันเอาเอาเอาขาล่างขึ้นมาแถบบนบนบนน่องเขาไว้นะ
ไปไปใหม่ไปใหม่ไปใหม่
ปู ปูเวลานี้ปูได้แล้ว
ดึงเข้ามา close guard ดึงเข้ามาดึงเข้ามา sweep ได้นะ sweep ได้นะน่ะ
โอกาสไว้ใจเย็นปันใจเย็นเราอยู่ในโค้ชการ์ด
close guard ดีๆก่อน close guard ดีๆก่อน
Collar sleeve collar sleeve ไว้ collar sleeve ไว้ปัน
จับที่เดิม
ปันไม่ collar sleeve ไว้อะ
ที่เดิมดิปัน
เปิดศอกมา กดหัวลงมาไต่ขึ้นไปมือซ้ายกดศอก มือขวาดึงหัว มือขวาดึงหัวลงมา เออ ขยับสะโพกมาฝั่งซ้าย ขยับสะโพกมาฝั่งซ้ายใช่ sweep ได้เลย sweep ขยับสะโพกมาฝั่งซ้าย กลับมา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 
เอาขากลับมา
half lasso half lasso
อ่าโอเค
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ตีกัดตามตีกัดตาม
ใจเย็นใจเย็น
เอาหัวมาเอาหัวมาอ่ะ sweep sweep
sweep close guard ไว้ปัน
ถ้าไม่ sweep ก็ close guard
ขึ้นมา
มาขึ้นมาขึ้นมา
pull ใหม่ pull ใหม่โอเค
เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้น
ขึ้นมา
มาขึ้นมาอ่าโอเค
take back underhook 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 ปัน underhook
อันนี้ฮุกสองข้างสองข้าง
ปันจับจับหาโชคหาโชค
อ่าโอเค ใจเย็นค่อยๆ หา submission
ค่อยๆหาไม่เป็นไร
ค่อยๆไปค่อยๆไป
แดกอะไรเร็ว
ปันปันมือขวาจับหัวยกขึ้นมา แล้วก็สอดมือไปใต้คอใช่ เมาก็ได้ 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 เมาก็ได้
หา collar หา collar
ปันเมาส์ปันเมาส์เมาส์เอาคะแนนก็ได้ปันปันเมาส์เอาคะแนนก็ได้
เอาเบอร์โล
โรยโลไปขาขวาขึ้นไหล่
ขึ้นไหล
ยืด ยืดอีกไปอีก
ขาบนทับขาล่าง ขาบนทับขาล่าง ขาขวาทับขาซ้าย
ขึ้นหลัง กลับไปขึ้นหลัง
เพนดุลัมขึ้นหลังมา ปัน
เอาตัว
ชอยชอยชอย
ถอยตัวลง
หันออกทางซ้ายนะชอยหันออกทางซ้ายนะ เข่าผ่านหน้ามา ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
โอเค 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 ดีมาก
ดึงดึง
เฮ้ยอย่าออกทางนั้นดิ
หมุนกลับมาทำไมอะ
อีกทีนึงอีกทีนึงหาลาโซ่ไว้ เออหาลาโซ่ไว้ปันลูกจับขาลุกขึ้นมา จับขาลุกขึ้นมา
อ้าวลุกลุกลุกอะโอเค
ทีน้ำหนักไปทางขวาปันทีน้ำหนักทางขวานั่นแหละขึ้นมาไปเลยผลักเข่าลงมาขึ้นมาไปเลย
ปันผักเข่าผักเข่า
นั่นแหละลงนั้นไว้ มือ เอาขาขาขวาช่วยเคลียร์ขาขวาช่วยเคลียร์ทำไมงั้นก็มือซ้ายอนุฮุกนี่สไลด์ออกฝั่งขวาสิบเจ็ดวิปัน
ปันรอ
เฮ้ยเราเมาไปรอปัน
อย่าล้มง่าย
ขึ้นมา
ลุก
เมาส์อะไรปัน หาลาโซ่ปันปันเย็นเย็น
อะดึงเข้า post guard เล่นเกมตัวเองเล่นเกมตัวเอง
ผลักขา ปันเอาสองมือผลักข้อเท้าก็ได้แล้วไหลตัวไปข้างหลังต้นขาใช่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 ถ้ามือวางพื้นขึ้น triangle ได้นะ ขึ้นมา
ลุกลุกลุกอ่ะคุมไว้ก่อนคุมไว้ก่อนใจเย็นใจเย็นใจ
ใจเย็น ทิ้งมาทิ้งทางขวา